สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้จะพาทุกคนมาทาน บัวลอยลาวาค่ะ ก็เป็นขนมไทยนะคะก็บัวลอยลาวาก็คือข้างในลูกบัวลอยเนี่ยค่ะ มันจะมีไส้ มีไส้อยู่ข้างในอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะมีน้ำกะทิ แล้วก็จะมี มะพร้าว มีมะพร้าวอ่อนค่ะที่หยุ่มใส่เข้าไป อีกทีหนึ่งใส่อันนี้คือไอ้มะพร้าวนี่คือใส่เพิ่มเข้าไปเองนะคะ ทางร้านเขาก็มีมาให้แต่ว่าไม่เยอะ <laughs> ไม่สะใจ ก็คือเราชอบกินมะพร้าวก็เลยใส่มะพร้าวเข้าไปอีกต่างหากนะคะ ก็ เดี๋ยวเรา ไปทานกันเลยดีกว่านะคะ อ่า บัวลอยเขาก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายสี ก็คือแต่ละสีเนี่ยจะได้มาจากธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นสีม่วงเนี่ย จะได้มาจากสีของดอกอัญชันค่ะ สีเหลืองนี้ก็จะได้มาจากฟักทอง สีเขียวแบบนี้ ก็จะได้มาจากใบเตยนะคะ สีชมพูอันนี้ไม่แน่ใจว่าได้มาจาก อะไร ดอกไม้ที่มันเป็นสีแดง อืมไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ <laughs> แต่รู้ว่าสีสันพวกนี้คือเป็นสีมาจากธรรมชาตินะคะ กินได้ไม่เป็นอันตรายนะคะ ค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะลองชิมเริ่มจาก ค่ะ นี่คือสีเหลืองค่ะ เริ่มจากสีเหลืองก่อนนะคะ อันนี้คือมะพร้าว อืม อร่อยมากค่ะ คือ บัวลอยไม่หวานมาก น้ำกะทิหอม หอมมัน หวานน้อย คืออร่อยเลยอะค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูไส้ข้างในนะคะว่า ไส้เขาเป็นยังไง อืม ข้างในเขาจะมีไส้นะคะ เป็นลาวาอยู่ข้างใน อร่อยค่ะ อร่อย ไส้เหมือนจะมีกลิ่นของงาด้วย ต้องมีงา มีมะพร้าวนะคะ เพราะว่า จากที่กินไปนี่มัน มันต้องมีส่วนผสมของสิ่งเหล่านี้ ลูกสุดท้ายแล้วค่ะ The last one. หมดแล้วนะคะสำหรับบัวลอยลาวาในน้ำกะทินะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ Don't forget to subscribe and like for support me. Thank you so much for watching. See you again next video. Thank you. Bye bye. Bye bye ค่ะ ขอบคุณค่ะ Bye bye.